สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าเก้าเก้า สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสามตัวบนนะคะ หลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะคะ สถิติย้อนหลังนะคะ หลักร้อยนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก เก้าเจ็ดเก้า นะคะ เลขเด่นที่ได้ก็คือ แปดเก้า นะคะ เข้าที่ เก้า เลขเด่นนะคะ เก้าศูนย์ นะคะ ศูนย์ เลขเด่นนะคะ สามสี่ สาม เลขเด่นนะคะ ห้าหก นะคะ หก เลขเด่นนะคะ ห้าหก หก นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ สูตรหลักร้อยนะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่ง รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่สองนะคะ แล้วก็รางวัลเลขท้ายนะคะ หมุนครั้งที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักหน่วย รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่สองนะคะ ใช้หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะคะ รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักหน่วย หกนะคะ บวก ศูนย์ บวก เก้า นะคะ แล้วก็บวกสี่นะคะ หกนะคะ บวกศูนย์ บวกเก้า ได้สิบห้า บวกสี่ เป็นสิบเก้า เลขเด่นตัวแรกนะคะ หลักร้อยก็คือ เก้า เก้า บวกหนึ่งนะคะ ได้สิบ ใช้ศูนย์นะคะ หลักร้อยที่ได้นะคะ ก็คือ เก้า แล้วก็ศูนย์นะคะ เก้า แล้วก็ศูนย์นะคะ ต่อด้วยหลักสิบนะคะ หลักสิบบนนะคะ สถิติย้อนหลังนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้เหมือนกันนะคะ เก้าเจ็ดเก้า เลขที่ออกนะคะ หลักสิบที่ได้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรคู่คีกนะคะ หลักสิบที่ได้นะคะ คือ สาม ห้า เจ็ด นะคะ เจ็ด แล้วก็ หก แปด ศูนย์ นะคะ หก เก้า หนึ่ง สาม นะคะ เก้า ศูนย์ สอง สี่ นะคะ ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ สอง สี่ เหมือนกันนะคะ เข้าที่สอง วิธีการคำนวณนะคะ หลักสิบบนนะคะ ใช้หลักพันนะคะ คูณสอง หลักหน่วยนะคะ คูณสอง แล้วก็หลักหน่วยรางวัลเลขล่าง หรือรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ แล้วก็ใช้หลักหน่วยนะคะ รางวัลเลขหน้า หมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ คูณสอง ใช้หลักร้อยนะคะ รางวัลเลขหน้า หมุนครั้งที่สองนะคะ เจ็ดคูณสองนะคะ ได้ สิบสี่ ใช้สี่นะคะ หกคูณสองได้ สิบสอง ใช้สอง แปด หน่วยล่างนะคะ แล้วก็หน่วยหน้าคูณสองนะคะ ได้สอง หลักร้อยห้านะคะ สี่บวกสองเป็นหกนะคะ หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก สิบหกนะคะ บวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ดนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือหนึ่ง หนึ่งนะคะ บวกสองได้ สามนะคะ สามบวกสองได้ห้านะคะ เลขเด่นที่ได้ก็คือหนึ่ง สาม ห้านะคะ หลักสิบนะคะ หลักสิบนะคะ เลขเด่นที่ได้คือหนึ่ง สาม ห้า ต่อกันด้วยหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยบนนะคะ สถิติย้อนหลังเริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ เก้าเจ็ดเก้านะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะ แปดเก้า เข้าที่เก้านะคะ เลขเด่นที่ได้ สามสี่ นะคะ เข้าที่สาม เลขเด่นที่ได้ สี่ห้า นะคะ ห้า เลขเด่นที่ได้นะคะ สองสาม เข้าที่สามนะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะ หกเจ็ด นะคะ หก หลักหน่วยบนนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งนะคะ แล้วก็รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ รางวัลที่หนึ่งใช้หลักพันนะคะ แล้วก็หลักร้อย หลักร้อยคูณสองนะคะ แล้วก็หลักสิบล่างคูณสองนะคะ เจ็ด บวกหกคูณสองนะคะ บวกเจ็ดคูณสองนะคะ แล้วก็บวกตามด้วยเจ็ดคงที่ เจ็ดบวกสองได้เก้านะคะ เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดนะคะ ได้ยี่สิบ เลขเด่นตัวแรกคือศูนย์นะคะ ศูนย์บวกหนึ่ง ได้หนึ่ง หลักหน่วยที่ได้นะคะก็คือศูนย์หนึ่งนะคะ หลักหน่วยที่ได้นะคะ ศูนย์หนึ่ง แอดก็จะนำเลขทั้งสามสูตรนะคะ มาวางไว้ให้ดูแบบนี้นะคะ หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็ หลักหน่วยนะคะ หลักร้อยนะคะ แปดเก้านะคะ เข้าที่เก้า หลักสิบนะคะ สามห้าเจ็ด เข้าที่เจ็ดนะคะ หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ แปดเก้า เข้าที่เก้านะคะ หลักร้อยนะคะ เก้าศูนย์นะคะ เข้าที่ศูนย์ หลักสิบนะคะ หกแปด ศูนย์นะคะ เข้าที่หกนะคะ หลักหน่วย สามสี่นะคะ เข้าที่สาม หลักร้อยนะคะ สามสี่ เข้าที่สามนะคะ หลักสิบนะคะ เก้าหนึ่งสาม เข้าที่เก้านะคะ ส่วนหลักหน่วยเนาะ สี่ห้านะคะ เข้าที่ห้า หลักร้อยนะคะ ห้าหกนะคะ เข้าที่หกนะคะ หลักสิบนะคะ ศูนย์ สอง สี่นะคะ เข้าที่ศูนย์นะคะ ส่วนหลักหน่วย สอง สาม เข้าที่สาม หลักร้อยนะคะ ห้า หกนะคะ เข้าที่หกนะคะ หลักสิบ ศูนย์ สอง สี่นะคะ เข้าที่สอง หลักหน่วยนะคะ หก เจ็ดนะคะ เข้าที่หกนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะ หลักร้อยเก้า ศูนย์นะคะ หลักสิบ หนึ่ง สาม ห้านะคะ หลักหน่วย ศูนย์ หนึ่งนะคะ จับคู่ถ้าเป็นสองตัวนะคะ จับคู่สองตัวก็จะได้หนึ่งศูนย์ สามศูนย์ ห้าศูนย์นะคะ หนึ่งหนึ่ง สามหนึ่งนะคะ แล้วก็ห้าหนึ่งนะคะ จับคู่นะคะสองตัวนะคะ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์นะคะหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งนะคะแล้วก็นำเก้า แล้วก็ศูนย์นะคะ ก็จะได้เก้าหนึ่งศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าห้าศูนย์นะคะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสามหนึ่งเก้าห้าหนึ่งนะคะ แอดขยายขึ้นให้เผื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดนะคะอยากแคปหน้าจอนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะหลักร้อยที่ได้นะคะก็คือเก้าแล้วก็ศูนย์นะคะส่วนหลักสิบนะคะหนึ่งสามห้านะคะ ส่วนหลักหน่วยนะคะก็คือศูนย์แล้วก็หนึ่ง จับคู่สองตัวนะคะก็จะได้หนึ่งศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์นะคะแล้วก็หนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง ห้าหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมสามารถนำเก้านะคะกับศูนย์เนาะมาจับคู่กับตรงนี้ได้นะคะถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบที่แอดจับคู่เนาะก็สามารถเลือกหลักร้อยหลักสิบหรือว่าหลักหน่วยนะคะ ไปจับคู่เองได้นะคะคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ